สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงพลทุกทุกท่านนะครับนะ ออกคลิปมั่ง ไม่ได้ออกคลิปนานแล้วนะครับนะก็จะมาคุยเรื่องของอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ของมาดาม นะครับ ก็อยากจะมาคุยวันนี้ก็เข้าไปดู นะครับ มีคนเดือด นะครับเนาะ มีคนเดือดแทน นะเห็นไหมเดือดแทนที่อ่า ที่มีลุง นะครับไปท้าต่อยกับอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปท้าต่อย อ่า ยังไงอ่ะไปท้าต่อยกับคนแคะนะครับนะอ่าอ่าอ่า ครับคนแคะสงสัยจะปากไม่ดีนะครับเนาะ เดือดแทนเลยนะครับนะเห็นไหม คนแคะไปด่าไปว่าไปแทะไปแถลุงนะครับ เออแต่ก็ มีการเกิดท้าต่อยเขาบอกนะท้าต่อยท้าตีกันอืมนะครับ เราก็ไปว่าให้เขาอะเนาะเออ อันนี้ขนาดตัวเองไม่โดนนะครับนี่เห็นไหมล่ะตัวเองไม่โดนนะ เออ เห็นไหม และตัวเองยังไม่ได้โดนด่านะ แค่ได้เขาไปด่าคนอื่นและตัวเองมาเดือดแทนเห็นไหมล่ะเรียกว่าเหมาะสมไหม เอ <laughs> อนะ มาเอากันไหมล่ะว่าสั้นนะ มาเลย เอาไหมนี่นะเออเออให้เลือกเอาเลยให้มันสมน้ำสมเนื้อ เอ้ย มันไส้ นะครับนะ ดีนะมันไม่เอาค้อนมาด้วยเอ้ยก็ตีเลยนะเนี่ย รำคาญจริงๆนะนี่เห็นไหมล่ะขนาดนะ เออไอคนแคะคนนั้นน่ะนะ มันไปด่าไปว่าอะไรนะใช่ไหมไปด่าเอาเรื่องของลุงน่ะไปคุย เยอะไปหมดเลยนะ เออ มันก็เดือดเลยขนาดเขาไม่ด่ามันนะ มันยังเดือดเลย เห็นไหมล่ะ น่ะเห็นไหมเขาไม่ได้ว่าให้มันนะมันยังเดือดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอ <laughs> อน่ะเห็นไหมล่ะ ขนาดเขาไปว่าอีกคน ตัวเองเดือด นั่นเห็นไหมล่ะ ถ้ามีคนอื่นมาว่าให้ตัวเองจะเดือดสักขนาดไหน ไอ้พวกนี้นะอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็จะฟ้องฟ้องฟ้องอย่างเดียว แม่นะครับเนาะเออลองไปว่าให้มันนะพวกนี้นะลองไปอะไรมันนะ มันจะฟ้องอย่างเดียวนั่นน่ะ อืมนะมันเอาเรื่องลุงพลไป เอ่อไปพูดกันแนะกันแหนในกลุ่มอะไร อะไรอ่ะไปด่าเนี่ยนะเห็นไหมล่ะ เออ เอาเรื่องเขาไปด่าไปว่านะฮะเขาก็แค่ท้าต่อยท้าตีนะครับเนาะ เออตัวเองยังเดือดเลยนะ เออ เห็นไหม ในสุดท้ายมันก็หนีกกอกไม่พ้นอยู่ดีไอ้พวกนี้นะเห็นไหมมันหนีกกอกไม่พ้น อืม นะครับ จริงๆนะหนีกกอกไม่พ้นชาตินี้ทั้งชาติสงสัยมันจะต้องมุกมุ่นอยู่กับ ชาวบ้านกกอกนี่แหละครับเนาะ เออยังลามไปพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องของอ่าครูนะครับเนาะอืมครูเขาพานักเรียนไปเที่ยวเนี่ยมันก็มีสื่อมีอะไรต่างๆนานาของพวกเดียวเขานั่นแหละ นะออกไปคุยไปทุยนะครับเออดูดิครูเขาทำ อะไรอ่ะออกมาให้ดูแล้วนะครับ อ่า ทำออกมาให้ดูแล้ว พวกมันบอกว่าเหมือนกันหมด <laughs> เออนะ ออกมาทดลองสิบคนเหมือนกันหมดเลย เห็นพญานาค เห็นพระ แล้วก็เห็นแม่โสระพีโดมแม่โสระพี เออนะครับมันบอกว่าเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเหมือนเหมือนจะสั่งเขาเหมือนจะบอกให้เด็กเขียนอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันก็มีอยู่แค่นั้นจะให้ไปเขียนอะไร <laughs> นะ จะไปให้เขียนอยู่มันก็มีอยู่แค่นั้นจะให้ไปเขียนอะไร นะ ไปเขียนวีนัสเหรอไปเขียนหอเอนเหรอจะบ้าเหรอ เออเด็กไปเขาก็ไปที่โด่งๆดังๆอ่ะก็มีพระเด็กเขายังรู้นะเออว่าอ่าอันไหนที่มีปัญหานะครับอันไหนที่ผู้ใหญ่เขามีปัญหากัน เห็นไหมล่ะตรงไหนที่ผู้ใหญ่เขามีปัญหาเด็กก็ยังรู้เลยนะนะครับเนี่ยเขาก็ต้องไปมองสิ่งนั้นนะอ๋อ พระพญานาคปู่ปาริจิตนาคามีปัญหานะอ่ะเด็กก็เข้าไปดูนะครับเนาะ จนติดตานะครับแล้วก็อ๋อพระพุทธชินราชมีปัญหาแล้วเด็กก็เข้าไปดู โดมแม่โสระพีมีเด็กก็เข้าไปดูอยู่สามอย่างอย่างอื่นมันไม่มีปัญหา นะเด็กเขาจะไปเข้าไปดูทำไม เออนะครับแล้วจะให้เขาเขียนหอเอนได้ไง เออไอ้พวกนี้มันก็แปลกนะครับเนาะเออแม้แต่สื่อมันก็ก็พาเขาเด็กลงไปดูอยู่แค่นั้นน่ะนะครับ แล้วจะให้เขาบอกเออไปที่บ้านลุงพลเห็นอะไรมั่งนะเด็กเขาสนใจอยู่แค่นั้นนะอย่างอื่นเขาไม่เขียน เขาจะไปเขียนอะไรเขาสนใจมีลุงพลมีป้าแตนเห็นไหมล่ะที่เขาเขียนขึ้นไปเด็กสิบคนนะความคิดมันก็แตกต่างมันก็สิ่งที่อยากเห็นก็คือเขาจะไปมองเขาจะดูสิ่งที่มันอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกสิ่งที่มันโด่งมันดังอะครับเนาะว่าทำไมคนปัญญาอ่อนมันถึงไป มันถึงไปจู่โจมเรื่องนี้นักนะครับก็สร้างพญานาคก็บอกว่าไม่ดีนะครับเนาะเอาพระมาไว้ก็บอกว่าไม่ดีนะสร้างแม่โสระพีก็ว่าหลอกชาวบ้านเห็นไหมล่ะที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับเนาะเออผลสุดท้ายเออ มันก็มาดันมาแขวะลุงเขาอีก เห็นไหมล่ะแขวะลุงเรื่องอะไรอ่ะมันจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะอืมลุงไปท้านะครับเนาะเออไปท้าไก่คนแค่ อืม มันมันยังเดือดเลยนะขนาดไม่ใช่ขนาดเขาไม่ได้ว่าให้มันนะคนนี้นะเห็นไหมล่ะ เขาไม่ได้ว่าให้นะครับอย่าไปเดือดเนาะ นะครับอย่าไปเดือด นั่นเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นของเด็กเด็ก ที่ไปท่องเที่ยวบ้านลุงพลนะครับเนี่ยนี่เขาเรียกว่า เป็นก็เป็นการทัศนศึกษาของเด็ก นะครับเนาะเด็กเห็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นเด็กมาทัศนศึกษาบ้านลุงพลนะครับเด็กก็จะจำสิ่งที่ ที่อยู่ในบ้านลุงพล ที่เป็นประเด็นนะครับเด็กเขาก็รู้ตรงไหนเป็นประเด็นตรงไหนไม่เป็นประเด็นนะครับแล้วจะให้เขาไปไป ไปเรื่องที่ไม่เป็นประเด็นมันนอกประเด็นของของที่ว่าเป็นที่น่าสนใจของเด็กอย่างเงี้ยเด็กเด็กเขาก็จะไม่จำนะครับเนาะที่เขาจำก็คือ ในในแถวลานแม่โสระพีลานพ่อปู่ปริจิตนาคานะก็มีพญานาคนะครับมีพระแล้วก็มีแม่โสระพีมีลุงพลกับป้าแตนก็แค่นั้นแหละครับเนี่ยเป็นการทัศนศึกษาของเด็กเขานะครับเด็กเขาจะต้องเรียนรู้ในทุกๆด้านนะครับเนาะอย่าให้เขาไปเรียนรู้ในด้านเดียวทุกด้านในด้านนี้มันมันก็ เป็นประโยชน์ต่อเด็กนะครับเด็กในวันข้างหน้าเขาจะได้รู้ไงเขาจะได้กลับมาเด็กในวันข้างหน้าเขาโตขึ้นมาอาจจะได้ไปเป็นตำรวจบ้างไปเป็นทนายความบ้างนะครับคดีนี้เขาก็ในเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับบ้านลุงพลป้าแตนนะครับเนาะนี่แหละเด็กเขาก็จะได้ ศึกษานะครับเนาะว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผู้ใหญ่เขาพูดไหมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะนี่นะเขาเรียกว่าทัศนศึกษาของเด็กเปิดความเอ่อเปิดเปิดกว้างให้เด็กสามารถศึกษาได้นี่นะครับก็เป็นประโยชน์ต่อเด็กนะครับเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ลุงมงคลก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะนี่เป็นเอ่อเราจะมาคุยเรื่องการทัศนศึกษาของเด็กนะครับเราต้องเปิดมุมกว้างให้เด็กนะครับเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เสียหายเนาะผู้ใหญ่เราควรจะสนับสนุนด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ลุงมงคล กกอก ชาแนล ก็จะขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ